สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้เนาะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ คน อ่า กับช่องนี้นะคะ <laughs> topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าเรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ สามภาพ Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ ทุกคน เรามาดูซิว่าเรื่องตื่นเต้นที่สุดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ คืออะไร แล้วก็เป็นอย่างไรนะ มาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ เรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกองที่หนึ่งในเร็วๆนี้ค่ะ ธาตุดิน ตัวตนของคุณนะคะ เป็นธาตุดิน คุณเป็นคนที่มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่ support ดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว มองความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ เสมอมาเลย โอ้ย คุณจะได้พบเจอกับธาตุดินเช่นกันนะคะ คนคนนี้ก็มีความมั่นคงเช่นกัน เป็นราชาเหรียญนะคะ กับราชินีเหรียญ เขาเป็นคนที่มั่นคงเหมือนกันรักเดียวใจเดียวนะคะ นิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง จับต้องได้จริงๆ ถ้าคุณได้เจอออนไลน์ คุณจะต้อง เขาจะต้องนัดคุณเดทแบบตัวต่อตัว แล้วก็เห็นความเป็นตัวตนของคุณธรรมชาติจริงๆ อย่างแน่นอน แล้วก็บ่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ถึงไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้น ก็สามารถ support ดูแลแล้วก็ให้คุณได้นะคะ เป็นคนที่ พร้อมที่จะดูแลคนที่รักนะคะ บอกว่าชอบก็คือก็จะชอบอย่างนั้นแหละคนคนนี้นะคะ บอกว่าใช่ก็คือใช่มั่นคงรักคุณ ถึงแม้จะดูนิ่งดูแบบเงียบดูไม่หือไม่อืออะไร แต่มีความมั่นคงรักเดียวใจเดียวมากเลยนะคะ ถ้าเป็นระดับผู้นำระดับหัวหน้าระดับ ซี อี โอ อย่างนั้นก็ได้ หรือถ้าเป็นไม่ได้เป็นผู้นำเขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ อัศวินไม้เท้า ธาตุไฟนะคะ อัศวินไม้เท้า เขาจะต้องเข้ามาลุยฟันฝ่ากับคุณแน่นอนเลยนะคะ ต้องลุยเข้ามาจีบ เพราะคุณกับเขาจะต้องมีเรื่องราว ที่แตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่างกัน มีความไม่เข้าใจกัน มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เป็นคนแดนไกลของคุณก็ได้นะคะ หมายถึงว่า The Chariot Temperance The Chariot อาจจะเกี่ยวพันกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือว่าคนแดนไกล หรือคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าอะไรก็ตาม มันรู้สึกว่าจะต้องลุยต้องฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยเข้ามาจีบคุณนะคะ Temperance คือการเข้ามาเข้ามาแล้วยังต้องปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกหรือว่าการกระทำคำพูดต่างๆมากมายที่มีความแตกต่างกัน ที่มีความไม่เข้าใจกันนะคะ The Chariot นั่นก็คือเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ มุ่งมั่นมุทะลุแล้วก็ดุดันมากที่จะเข้ามาจีบคุณ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ มีความดื้อ มีความดื้อเงียบ มีความที่ ลุยให้ได้ถึงอุปสรรคให้ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวตนธาตุดิน อาจจะมาแบบเงียบๆเงียบๆนะคะ นิ่งๆเข้ามาหาคุณนะคะ แบบสไตล์ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็คุณกับเขามี energy พลังงานที่เหมือนกัน นะคะ ถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าเป็นกับดิน ดินกับดินด้วย หรือดินกับไฟก็ได้ จะมีพลังงานที่เหมือนกันคล้ายกัน ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันก็ตามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคง แล้วก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกันนะคะคนคนนี้จะเข้ามาจีบคุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเขาออนไลน์ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ได้มาจีบกัน พอการจีบกันนั้น การได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันจะมีเรื่องของอุปสรรคที่ว่าจะต้อง ลุยและฟันฝ่า เพราะคุณนิ่งแล้วคุณก็ไม่ได้แบบแสดงความรู้สึกหรือว่าตัวตนของตัวเองให้เขาได้รู้มากนะคะ เขาอาจจะดูคุณไม่ค่อยออกก็ได้ด้วยความที่ว่าคุณเป็นธาตุดินที่นิ่งเงียบ มีความสงบ ชอบสงบ ธรรมชาตินะคะ ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าจะต้องเข้ามาเอาชนะหัวใจของคุณ จะต้องต้องมาทำยังไงก็ได้ เข้ามาจีบคุณนะคะ The Chariot เกิดการเดินทางมาพบเจอ หรือว่าการเดินทางเข้ามาจีบกันนะคะ คุณจะเจอใครธาตุดิน ซึ่งเป็นคนที่พร้อมลุยทุกอย่างเข้ามาจีบคุณนะคะ ขอ Romance Angel สองใบ Reconciliation ว้าว someone from your past นะคะ กลับมาหาคุณนั่นเอง คนในอดีตชาติของคุณนะคะ ที่จะกลับมาหากับคุณนั่นเองค่ะ จะเข้ามาจีบคุณ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเจอแล้วก็ได้นะคะ จะเข้ามาหาคุณยังไงก็ใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป Release your ex ค่ะ ปลดปล่อย energy พลังงานเก่าๆออกไปนะคะ คนในอดีตชาติกำลังจะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ใช่ ในครั้งแรกหัวใจก็จะรับรู้ได้ทันทีนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆในเช้าวันนี้นะคะ จะมีคนในอดีตชาติเข้ามาจีบคุณ คุณจะได้พบเจอกับคนที่รู้สึกว่ามีพลังงานเหมือนกันเคมีที่เข้ากัน แล้วก็สามารถเรียนรู้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ เพราะเขาจะมุ่งมั่นลุยเข้ามาจีบคุณแน่นอน เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ จะรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจ เพราะว่าเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้ เช้านี้เรามาดูซิว่า เรื่องตื่นเต้นที่สุด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าคืออะไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สอง เรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกองที่สองในเร็วๆนี้ค่ะ แปดเหรียญ อัศวินเหรียญ ธาตุดิน ราชาเหรียญ ว้าว ได้แต่เหรียญนะคะวันนี้ อัศวินไม้เท้า หกถ้วย คุณจะเจอนะคะ ธาตุดินหรือธาตุไฟนะคะ เป็นราชาเหรียญ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ ราชาเหรียญผู้มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองค่ะ มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็สามารถ support ให้คุณได้ เป็นคนที่นิ่ง เงียบ มีความมั่นคง รักเดียวใจเดียวนะคะ พอพูดว่าชอบก็ชอบ บอกว่าใช่ก็คือใช่นะคะ เขาก็จะรักคุณคนเดียวเลย เขาจะให้เกียรติคุณ เคารพคุณ ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ เป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง รักธรรมชาติ รักทะเล เป็นคนชิลๆ เป็นคนสบายๆนะคะ แต่งตัวอาจจะสมถะสมถะอะไรแบบนี้ เป็นคนขยันทำมาหากิน ขยันทำงานมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ชอบเก็บหอมรอมริบนะคะ เป็นคนประหยัดรู้จักใช้เงินนะคะ เป็นคนในอดีตชาติของคุณด้วย นะคะ เป็นคนในอดีตชาติ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้นะคะ จะกลับมาเจอกับคุณหกถ้วย ความรู้สึกเก่าๆ ความสุขเก่าๆกำลังจะเกิดขึ้น คนคนนี้ขยันมาก นิ่งมาก มีความมั่นคง แล้วก็รักเดียวใจเดียวมากค่ะ เพราะว่าเขาจะทำอะไรที่ เดิมๆ ซ้ำเดิมๆ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย อัศวินเหรียญก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในทางที่ดีได้นะคะ เพราะว่า อัศวินเหรียญก็คือความความมั่นคง ความมั่นคงที่พัฒนาไปเป็นรักแท้แล้วก็การแต่งงานได้ อัศวินไม้เท้าก็คือเขาจะเข้ามาลุย เข้ามาเจอคุณนะคะ แม้มีอุปสรรคยังไง แดนไกล หรืออยู่ห่างไกล หรือมีความแตกต่างกัน หรือมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ คนคนนี้ไม่ไม่กลัวอะไรค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมลุย ทำเดิมๆทุกวันนะคะ ให้มีความ ทำสิ่งเดิมๆทุกวันซ้ำซากทุกวัน แต่มีความมั่นคงและมีความประสบความสำเร็จ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา และก็พร้อมลุยมากๆเลยทีเดียว ลุยเข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ หกถ้วยคนในอดีตชาติคนนี้ คุณอาจจะได้เจอกับเขาออนไลน์หรือว่าอะไรก็ได้ แล้วก็ครั้งแรกก็ได้ตกหลุมรักกันค่ะ ตกหลุมรักกันครั้งแรกหัวใจจะบอกว่าใช่ หรือว่าจะรู้สึกว่าคุ้นเคยนะคะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนเคยได้ ได้สัมผัสกับคนคนนี้มาแล้ว ได้รู้สึก กับคนคนนี้ รู้จักกับคนคนนี้นะคะ มานานแสนนานมากๆแล้วนะคะ แบบนี้คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาหาคุณนะคะ แบบ อัศวินไม้เท้ามันเหมือนเหมือนกับว่า ลุยกับอุปสรรคหรือว่า <coughs> ขออภัยนะคะ หรือว่ากระทันหันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอกับใคร นะคะ เร็วๆนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น เพราะคุณจะรู้สึกว่า อาจจะรู้สึกว่า ไม่คิดว่าจะได้เจอเขานะคะ ไม่คิดว่าจะได้เจอเขาในชีวิต ไม่คิดว่าเขาจะมาเจอกับคุณในชีวิต รู้สึก หรือว่ารู้สึกว่าได้เจอกับคนที่ คนนี้คนเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ perfect ดูดี มีเสน่ห์นะคะ friendly อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ กลับเข้ามาเจอกับคุณในชาตินี้ หรือเป็นคนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ ที่คุณได้พบเจอก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานหนักแน่นมากๆค่ะ คนคนนี้นะคะ ก็เป็นราชาเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องตื่นเต้นที่สุด นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คุณจะได้พบเจอกับใครที่เป็นราชาเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองนะ แล้วก็สามารถ support ดูแลคุณได้ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เป็นคนขยันขันแข็งมั่นคง รักเดียวแล้วก็ใจเดียวนะคะ เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่จะลุยเข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ และความสุขเก่าๆ ความสุขที่มันคุ้นเคย นะคะ หกถ้วย ก็จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในเรื่องราวของคนสองคนที่จะ เดินหน้าไปสู่ความรักรักแท้นั่นเองนะคะ ความเชื่อความศรัทธานะคะ สิ่งที่คุณเรียกร้องอยู่ภายในใจนะคะ มันกำลังทำงานอยู่ทุกวัน Free yourself ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีและดีที่สุดนะคะ ทำให้เรามีพลังงานที่ดี แล้วก็พลังงานบวกๆในทุกๆวันนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ คืออะไร มาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม เรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้ เจ็ดดาบ The Death อัศวินไม้เท้า อืม ทำไมได้ราชาเหรียญทั้งสามกองเลยนะ อัศวินเหรียญ ว้าว คุณจะได้เจอกับใครนะคะ ที่เขาเป็นคนที่เก่งมากนะคะ เป็นราชาเหรียญนะคะ หรือว่าธาตุไฟก็ได้ ธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ สลับตัวตนก็ได้นะคะ เขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักธรรมชาติ รักความสงบ นิ่ง เงียบ มีความมั่นคง รักเดียวใจเดียวนะคะ ชอบก็ชอบ ใช่ก็คือใช่เลย คนคนนี้นะคะ เขาก็จะทำอย่างนั้น รัก รักคุณแบบนั้น มั่นคงต่อคุณแบบนั้นคนเดียวเลยทีเดียวนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ไม่คุณต้องลำบากอะไรเลย ถึงเขาจะไม่เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถให้คุณได้ เพราะเขามีความอุดมสมบูรณ์เป็นของตัวเองนะคะ ราชาเหรียญนะ และเป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ เก่งมี มีการวางแผนที่ดี เก่งฉลาดมีความสามารถ The Death มันอาจจะเป็นอะไรที่ มันเป็นความรู้สึกเก่าๆอาจจะกลับมานะคะ เก่าๆอาจจะกลับมา และกลับมาเพื่อที่จะฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอัศวินเหรียญนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่ยังไม่จบ มัน มัน มันเป็นได้สองกรณีอะค่ะ ก็คือคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้ แล้วมีเรื่องราวปัญหาอะไรกันนะคะ ทำให้ไม่เข้าใจกัน คนคนนี้พร้อมลุยเข้ามานะคะ ที่จะเข้ามาเหมือนกับว่า ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แล้วก็ไปต่อในทางที่ดี เพราะเขายังไม่ยอมแพ้กับสิ่งใดนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอใครที่เขาแบบว่า จากอดีตที่เขา เหมือนกับ เคยเป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันมา ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ จนทำให้เขาเป็นคนใหม่ กลายเป็นคนใหม่ที่แบบว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เพราะเขาสู้กับชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ใช้กลวิธีสู้กับชีวิตนะคะ ใช้การบริหารการจัดการหรือว่าอะไรการงานอะไรการเงินของเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จนก็ได้แบบว่าล้มลุกคลุกคลานนะคะ The Death กลายเป็นคนที่เป็นคนที่มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขาจะเข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่นิ่งๆแต่มีความมั่นคง สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์เป็นรักแท้อีกครั้งหนึ่งในสเต็ปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอกับใครแดนไกล คุณอาจจะเจอกับใครที่มีเรื่องราวชีวิตที่ สามารถที่จะให้ให้คุณได้เรียนรู้กับตัวตนของเขานะคะ เขาอาจจะมาแชร์อะไรดีๆให้กับคุณก็ได้ และเป็นคนที่เหมือนกับว่า เข้ามาทำให้คุณได้รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่แตกต่างจากคนอื่นออกไปนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอใครที่เป็นคนแดนไกล คุยกันออนไลน์แล้วก็ได้มาพบเจอกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ได้สองแบบเลยสำหรับคนเก่าๆที่ จะกลับมานะคะ The Death เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ยังไม่จบแล้วจะได้กลับมานะคะ คุยกันหรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์กัน เพราะคนคนนี้ยังไม่ ยังที่จะ ให้ความสัมพันธ์คุณกับเขายังคงอยู่นะคะ หรือถ้ายังไม่เจอก็อย่างที่บอกค่ะ จะได้เจอแดนไกลของคนที่มีเรื่องราวความรักหรือว่าชีวิตที่หนักเจ็บปวดมานะคะ ได้เจอกันออนไลน์แล้วก็ได้มาพบกันนะคะ Let your friends help you นะคะ คนคนนี้อาจจะรักเพื่อนหรือว่ามีกลุ่มเพื่อนที่มากมาย หรือเป็นคนที่ popular นะคะ ในฝูงเพื่อนเขาก็ได้นะคะ ในหมู่เพื่อนเขาเนาะ Playfulness นะคะ หรือ เขาอาจจะเข้าหาคุณผ่านเพื่อนก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้จักเขาคนนี้ผ่านเพื่อน ผ่านที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเพื่อนกับเพื่อนแนะนำเพื่อนเพื่อนรู้จักกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น playfulness ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม สิ่งที่เราศรัทธา สิ่งที่เราเชื่อ spirit inner ภายในจิตใจจงอนุญาตความ ความรักความโรแมนติกเข้ามาหาเรานะคะ คุณจะเจอใครอย่างที่แบบอาจจะไม่คิดว่าจะได้เจอเขาคนนี้ก็ได้นะคะ จะรู้สึกว่าแปลกใจ เพราะมันเป็นพลังงานที่แบบว่าเขาเป็นคนที่มี ยุทธวิธีในการดำเนินชีวิตของเขานะคะ เป็นคนที่นิ่งๆธาตุดิน มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวสิ่งใดพร้อมลุยนะคะ ให้ความสัมพันธ์มาสามารถไปต่อได้ในความ ความ ในความเป็นจริงในอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอะค่ะ คนคนนี้ เพราะฉะนั้นเขาหนักแน่นและเขานิ่งมากๆนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คุณจะพบเจอคนที่เป็นธาตุดิน หรือธาตุไฟที่มีความเป็นผู้นำ มั่นคงแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ นิ่งๆในความสัมพันธ์แต่มีความมั่นคงมากค่ะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขที่จะได้อยู่บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์แล้วก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเข้ามาลุยนะคะ พบเจอกับคุณนั่นเอง อาจจะได้เจอกันออนไลน์แล้วก็ได้ติดต่อกันนะคะ พูดคุยกันยังไงก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ